สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับภามเป็นเด็กผีประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่นะครับ สอง คู่เป็นลีกฮอลแลนด์ครับโกรนิงเก้นเปิดบ้านเจออาแจกและ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นเปิดบ้านเจอเฮราเคิลอีกหนึ่งคู่เป็นโคปาอิตาเลียครับครับรอบชิงชนะเลิศโบโลญญ่าเจอกับ เอซี มิลานซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่นะครับผมฝากครอบครัว The Champion community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดณขนาดนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ ผมพาไปที่อิตาลีก่อนเลยนะครับ โคปาอิตาเลียครับรอบชิงชนะเลิศโบโลญญ่าปะทะ เอซี มิลานซึ่งคู่นี้เพิ่งเจอกันมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ โดยเป็น เอซี มิลานเนี่ยชนะไปได้ สามหนึ่ง และฟอร์มหลังนะครับ ห้า นัดล่าสุด เอซี มิลานก็ทำได้ดีกว่านะโดย ห้า นัดล่าสุดครับผมเริ่มที่ของโบโลญญ่าก่อนนะครับโบโลญญ่าเนี่ยก่อนเจอมิลานในเกมล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับโดยแบ่งเป็นเสมอ สอง ชนะ สอง เพิ่งมาแพ้นัดล่าสุดคือ เอซี มิลานนี่แหละ ส่วน เอซี มิลานครับ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาแพ้ หนึ่ง และชนะ สี่ แพ้นัดเดียวคือแพ้อตาลันตานะครับและที่เหลือ สี่ นัดล่าสุดคือชนะรวด และที่สำคัญนัดล่าสุดที่ผมบอกครับชนะโบโลญญ่านี่แหละ แล้วนี่เป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับผมมองว่า ด้วยฟอร์มที่ดีกว่าด้วยความที่เพิ่งชนะมาและฟุตบอลนัดเดียวนะครับประสบการณ์สำคัญมากสำหรับบอลแบบนี้ฉะนั้นคู่นี้นะครับผมมองว่าอย่างน้อยๆใน เก้าสิบ นาทีเนี่ย เอซี มิลานจะไม่แพ้ครับและแฮนดิแคปออกมาไม่ได้เป็นต่ออะไรด้วยฉะนั้นเนี่ยเราวัดใจที่ เอซี มิลานดีกว่านะครับอ่ะทีนี้ไปที่ลีกฮอลแลนด์ครับผมเริ่มที่รองจ่าฝูงก่อนเลยนะครับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นจะเปิดบ้านเจอเฮราเคิลนะครับ พี เอส วี ปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ สอง ของตารางนะครับแข่ง สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบสาม แต้ม ส่วนเฮราเคิลครับอยู่อันดับ สิบสอง ของตารางแข่ง สามสิบสอง นัดมี สามสิบแปด แต้ม พี เอส วี ถึงตรงนี้นะครับต้องบอกว่ากลับมาลุ้นแชมป์ได้ดื้อๆนะถ้าเราย้อนไปแค่ สาม นัดก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาตามอาแจกถึง เก้า แต้มนะแต่ สาม นัดที่ผ่านมาในขณะที่อาแจกเก็บได้แค่ หนึ่ง จาก เก้า แต้มพวกเขาเก็บได้ เก้า แต้มเต็มครับฉะนั้นทำให้ตอนนี้เนี่ยพวกเขาตามหลังอาแจกแค่แต้มเดียวและนัดนี้ได้เล่นในบ้านด้วย ส่วนเฮราเคิลครับพวกเขายังได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับเป็นพื้นที่ของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ตามหลังพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกแค่แต้มเดียวนะฉะนั้นเนี่ยเฮราเคิลเองก็ต้องเล่นเต็มที่เช่นกันนะครับวันนี้ พี เอส วี เล่นในบ้านและฟอร์มช่วงหลังที่บอกครับแรงมากคือ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นเนี่ยโดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ยโดนเฟเยนูร์ดนำไป สองศูนย์ และแซงกลับมาชนะได้ในช่วงท้ายเกมอันนั้นไปเยือนเฟเยนูร์ดด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟอร์มแบบโคตรแรงครับห้านัดชนะรวดนะครับและส่วนเฮราเคิลครับห้านัดล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองผมมองว่าวันนี้จริงๆอ่ะ พี เอส วี ชนะได้ไม่ยากหรอกครับแต่การที่เปิดมาแบบโหต้องยิงเกินสองเนี่ยผมมองว่าทีมที่ยังได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปอย่างเฮราเคิลเองก็มีทีเด็ดพอนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยจะชนะได้ไม่เกินสองประตูฉะนั้นมองไปที่ทีมเยือนอย่างเฮราเคิลครับและคู่สุดท้ายครับ โกนิงเก้นเปิดบ้านเจออาแจกอัมสเตอร์ดัม โกนิงเก้นปัจจุบันนี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับแข่งสามสิบสองนัดมี สามสิบแปด แต้มส่วนอาแจกครับ สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบสี่ แต้มเป็นจ่าฝูงนะครับก็ คู่นี้คล้ายๆคู่แรกเลยครับคือส่วนของโกนิงเก้นก็ได้ลุ้นลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับพวกเขามีแต้มเท่าฮิราเคิลเลยนะครับถ้าพวกเขามีสามแต้มวันนี้พวกเขาจะมีแต้มเท่ากับ โซนลุ้นพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกส่วนอาแจกครับหลังไม่ชนะมาสามนัดอย่างที่ผมบอกนะครับย้อนไปสามนัดอาแจกนำ พี เอส วี อยู่เก้าแต้มแต่หลังจากที่พวกเขาไม่ชนะใครมาในสามนัดล่าสุดและเก็บได้แค่แต้มเดียวจากสามนัดเนี่ย ทำให้ปัจจุบันนี้พวกเขานำ พี เอส วี เหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นฉะนั้นนัดนี้โห เลือดเข้าตาเลยครับยังไงอาแจกไม่มีทางเลือกอื่นครับต้องชนะเท่านั้นคำถามคือพวกเขาจะชนะได้ไหมผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าอาแจกสามารถเบียดได้นะแต่ถ้าจะมองไปถึงประตูที่สองเนี่ยผมว่าเหนื่อยครับเพราะโกนิงเก้นเองยังอยู่ในพื้นที่ที่ได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปอะนะครับเขาเองก็ต้องทำให้ดีสุดและมีแต้มให้ได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มหรือถ้าสามแต้มเนี่ยเขาจะได้เล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็ไปลุ้นในนัดสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เชื่อว่าอาแจกอาจจะเฉือนได้แต่ก็ไม่เกินหนึ่งประตูนะครับฉะนั้นมองไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างโกนิงเก้นสรุปสามคู่ครับ คู่แรกครับโบโลญญ่าเจอเอซีมิลานคู่นี้มองที่ เอซี มิลานครับคู่ที่สอง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นเจอกับเฮราเคิลอันนี้มองทีมเยือนเฮราเคิลนะครับและคู่ที่สามครับโกนิงเก้นอาแจกคู่นี้มองเจ้าบ้านโกนิงเก้นแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูครับ